พี่หวัง ไปโซ่
ไปนะ
เชิญค่ะ
ครับพี่แคทครับพูดถึงทริป 2002 ราตรีหน่อยฮะที่ผ่านมา
อ๋อที่ไปทะเลกันใช่ไหมคะ
ใช่ที่ไปทะเล รวมถือว่ารวม 2002 เลย
คือกว่าจะนัดได้เนี่ยคือใช้เวลาเป็นเดือนค่ะ <laughs> เพราะว่าต่างคนต่างแบบทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็แต่เสียดายขาดเจนนี่คนเดียวแค่นั้นเอง
อืม
แต่ว่า
ครับ
ก็สำหรับ งานแต่งเนี่ยเจนนี่มาแน่นอนค่ะ
อืมถือว่าเป็นการรวมตัวกันแบบว่าในรอบนานเท่าไหร่ครับ
โอ้ก็นานพอสมควรเลยถ้า5คนนะคะก็
ครับ อืม
น่าจะเป็นปีแล้วค่ะ แต่ว่ารวมตัวกันจริงๆเราก็นัดเจอกันอยู่เรื่อยๆ อย่างหญิงหวา อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะเจอกันบ่อยหน่อย แต่ว่าของแคทเนี่ยคือนานๆทีได้เจอน้อง
แต่อย่างงานแต่งพี่หญิงนี่คือจะ full team เลยถูกไหมฮะ
ๆ อะไรนะคะ
อย่างงานแต่งพี่หญิงจะ full team เลย
งานแต่งใช่ไหมคะ
ใช่
full team เลยค่ะ มา5คนเลยค่ะ หลานๆมาด้วยเลยค่ะ
เรามีวางแผนไหมครับว่าจะทำอะไรกันบ้างในถ้าเกิดครบ full team อะไรอย่างเงี้ยจะมี
ตอนนี้ไม่ค่ะ เพราะว่าเจนนี่เขามาค่อนข้างที่จะใกล้วันแต่งเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นนี่คือถามว่าเราจะมีโชว์พิเศษไหมไม่น่าจะมี
อืม
เพราะว่าไม่มีเวลาซ้อมแน่นอน อย่างแคทเนี่ยแคทไม่มีวันว่างจนถึงวันแต่งเลยค่ะ
ครับพี่แคทครับ
ก็เลยไม่ได้รวมตัวซ้อมกัน
ครับย้อนถามถึงวันที่ไปทะเลกันหน่อยคือเราไปทำกิจกรรมอะไรยังไงกันบ้างวันนั้น
<laughs> ค่ะ ถ่าย YouTube ของหญิงด้วยอะค่ะก็คือแบบเบื้องหลังของการเตรียมตัวเป็นเจ้าสาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม อืม เห็นว่ามีน้ำตาแตกด้วยนี่คือเพราะอะไร
ใช่ เพราะว่าคือ น้องคนสุดท้องเนาะ คือเราก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่ด้วยกันมา 20 กว่าปี
อืม
คือชีวิตเบื้องหลัง คือทุกคนก็จะ คือเรา5คน อยู่ในกลุ่มของเราเนี่ยก็เกิน5คนอยู่เหมือนกันในกลุ่ม
อืม
คือเราก็จะผ่านอะไรมาเยอะแยะด้วยกัน
อืม
คือ หญิงเองเขาก็ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกัน คือน้ำตาแตกมา
อืม
หลายปีแล้วเหมือนกัน <laughs> จนแบบว่าจนวันนี้เนี่ยคือ มันเหมือนเป็น น้ำตาแห่งความสุข คือเขาคือดีใจมากๆที่
อืม
เห็นน้องสาวได้แบบว่า ได้มีความสุขแล้ว มีคนที่ดูแลเขาแบบอย่างดีแล้ว เขาก็ร้องไห้ด้วยความที่แบบว่าตื้นตันใจว่าแบบ20 กว่าปีผ่านไปเราก็ยังแบบ สนิทกันมากๆเหมือนเดิม
เราไปเจอเขาเขาพูดอะไรแบบให้เราฟังไหมครับพี่แคท
หมายถึงตอนไหนอะคะ
ตอนที่ไปทะเลไปที่แบบว่าเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะ คือเราก็อย่างที่บอกว่าเราก็ยังเจอกันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็โทรคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ไม่ได้ห่างเหินกันไป เราก็ยังติดต่อกันอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะใช่
อืมก็คุยอัปเดตอะไรกันเรื่อยๆใช่ไหม อย่างวันนั้นก็มีเซอร์ไพรส์ด้วยอะไรเงี้ยเซอร์ไพรส์ให้แบบปิดตาขึ้นไปอ่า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 
ทำห้องอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ใช่ค่ะคือเราก็แบบเอ๊ะเราจะทำยังไงดีเนี่ยคือมาแล้วก็กะว่าจะมาชิลๆมาแบบว่ามาปาร์ตี้กันมาแบบรวมตัวกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเอ๊ะเราจะทำอะไรเป็นพิเศษดีนะมันแบบมันจะต้องมีอะไรที่แบบ
อืม
สำหรับเจ้าสาวหน่อย สั่งลูกโป่งที่นั่นเลย <laughs> คือ
ก็คือเตรียมกันหน้างานเลย
เตรียมกันหน้างานเลยคือแบบว่าเฮ้ยจะมีอะไรบ้างที่เราสามารถจะสั่งแถวนี้ได้ตอนแรกกะว่าจะสั่งเค้ก มันไม่มีอะไรที่แบบถูกใจ
ครับ
ก็เลยเอาไว้ก่อนไม่เป็นไรเค้กเดี๋ยวกรุงเทพค่อยว่ากันตอนนี้เนี่ยเราสั่งอะไรได้เอามาก่อนกันแล้วกัน
อืมเขารู้ไหมเขาแอบรู้ไหมเพราะว่าเราจะเฟก
สงสัยค่ะเพราะว่าลูกโป่งมาเร็วไปนิดนึงแล้วอยู่ข้างล่างหญิงแบบอุ๊ย
เออ
ใครจัดอะไรเนี่ยแบบ
อืม
อ๋อไม่รู้เหมือนกันของคนอื่นละมั้งก็แบบลากไป <laughs>
อืม
พี่แคทครับหลังจากเนี้ยหลังจากเรารวมตัวกันแล้วอย่างเงี้ยจะมีคอนเสิร์ตโปรเจกต์พิเศษหรืออะไรแบบหลังจากเนี้ยจะมีไหมแบบซิงเกิลอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ค่ะ
หรือคอนเสิร์ตอะไร
จริงๆพยายามที่จะรวมตัวกัน
อืม
มาพักละ พักใหญ่แล้วตั้งแต่ก่อนโควิดแล้ว
ครับ อืม
ก็ยังคุยกันอยู่ว่าอยากจะทำโปรเจกต์พิเศษเหมือนกันอยากจะทำซิงเกิลด้วยกัน
อืม ครับ
แต่ก็ เจนนี่ไม่ค่อยได้อยู่เมืองไทยเขาจะอยู่ต่างประเทศซะส่วนใหญ่มันก็เลยลำบากนิดนึงยิ่งลูกๆของเขาก็เรียนด้วยไม่สามารถที่จะ
อืม
พากลับมา มาทำโปรเจกต์
อืมอืม
เพราะว่าอย่างอยู่ที่นู่นเขาก็ไม่ได้มีพี่เลี้ยงหรืออะไรอย่างนี้เขาเลี้ยงลูกเองเลยค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะปลีกตัวกลับมาคนเดียวอ่ะไม่ได้แน่นอน
อืมก็คือเรียกว่าความหวังก็ที่แฟนๆจะได้เห็นก็คืออาจจะริบหรี่นิดนึง
จะพยายามค่ะ <laughs> จะพยายามค่ะก็จะดูเวลาดูจังหวะที่อาจจะลูกๆปิดเทอมซึ่งอาจจะไม่ได้นานสักเท่าไหร่ก็อาจจะแบบว่าอ่ะมีเพลงอะไรก็จะต้องติดต่อทางไกลกันนิดนึง
อืม ครับ
ว่ามีแบบนี้อ่ะคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าพอกลับมาปุ๊บเนี่ยอัดเลยคืออัดเพลงเต้นอะไรทำมิวสิกวิดีโอ ก็ต้อง plan กันอีกทีค่ะ
อืมเอาพี่แคทเอาเรื่องความรักหัวใจอะไรอย่างเงี้ยบ้างพี่คือแบบพี่แคทแบบ
ของใครเอ่ย
ของพี่แคทเองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ไม่ต้องพูดถึงอายุขนาดนี้แล้ว
ไม่พูดเรื่องนี้นะ
มันเป็นเรื่องหยาบคายมากเลยอายุขนาดนี้แล้วไม่เอาไม่พูดโนนง
<laughs> แต่คือมุมหมายถึงว่ามุมก่อนหน้านี้คือพี่แคทก็บอกพูดว่ามุมมองว่าไม่อยากจะแต่งงานคือยังยืนยันคำนั้นอยู่
ไม่ใช่ไม่อยากแต่งงานค่ะไม่ได้บอกไม่อยากแต่งค่ะแต่ว่าตอนแรกอยากจะแต่งตั้งแต่อายุ20
อ๋อเอาละ อืม อ๋อ
กว่าๆมันเลยมา
อืมอืม
หลายปีแล้วเนาะก็เลยแบบไม่ได้หวังเรื่องของการแต่งงาน
อืม อืม
หวังได้เจอคู่ที่จะเป็นคู่ชีวิตของเรา
อืม
อย่างเราเห็นน้องๆแบบว่าแต่งงานมีครอบครัวกัน
อืม
ดีใจ
เออเราอยากพี่แคทแบบว่าอยากมีแบบนั้นไหม
อืม
อยากมีครอบครัวไหมก็อยากมีแต่ว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่แบบ
อืม
สำคัญมากๆในชีวิตว่าเราจะต้องแบบ
โอเค ได้
แสวงหาสิ่งนี้เรามีความรู้สึกว่า ถ้าคนที่ใช่ เข้ามาในชีวิตมันก็คือใช่
ครับ
ถ้ายังไม่ใช่ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิตที่เราได้เจอคนนี้มันเป็น เป็นเพื่อนที่ดีต่อการต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้ซีเรียส
อืม ได้ครับผม
อย่างตอนนี้ก็อยู่กับลูกนก
อะไรนะคะ
เลี้ยงนกใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะนี่คือคู่ชีวิตของเราตอนนี้ค่ะ
<laughs> น้องชื่ออะไรนะพี่
<laughs> โอเค
ฮาเล่ค่ะ
แล้วอย่างนี้ใครดูแลใครเลี้ยงอะไรยังไง
เลี้ยงเองเลยค่ะนี่ก็เอามาคือไม่มีใครในบ้านกล้าเลี้ยงอะค่ะ
อืม เออ
ใช่ก็เลยแบบว่าไปไหนมาไหนไปทำงานก็เอาไปด้วยค่ะก็ติดตัวเป็นคู่ชีวิตแล้วตอนเนี้ยเพราะว่าเขาอายุของเขานี่คืออยู่ได้ประมาณ20-40
ติดตัวหมด อืม
ปีเลยค่ะ
โอ้
ใช่ค่ะเขาอาจจะอยู่เลยเกินแคทได้เหมือนกัน
โอเคสุดท้ายครับพี่แคทฝากรายการนี้นิดนึงครับ
ใช่ค่ะรายการ
บทบาทนี้
Sexy Mama นะคะก็อย่าลืมติดตามกันแล้วกันนะคะเหลือแค่2 EP เท่านั้นนะคะความแซ่บของมาม่าแต่ละคนเนี่ย คือพลาดไม่ได้ค่ะต้องดูแล้วก็คอยลุ้นนะคะว่าใครจะเป็น Sexy Mama คนแรกของประเทศไทยค่ะ
โอเคครับพี่เคขอบคุณครับ
เย่ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่แคทยืน insert เลยจ้ะ